สวัสดีค่ะพี่กิ่ง
อ่าน้องออยสวัสดีค่ะ
<chuckles> สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะ
อ๋อพี่กำลัง ดูห้องนะคะห้องที่จะใช้อบรมน้องๆอะค่ะว่ามีสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไหมพี่พยายามจะเข้าไปเช็คทุกวันว่ามีใครเขาปล่อยไหมห้องห้าทับหนึ่ง
อืม อ๋อ
ค่ะโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงพี่วานคะ เดี๋ยวช่วยเอาน้ำลงไปที่ ห้องอบรมนะคะให้ วิทยากรด้วยขอบคุณค่ะ
ผู้ช่วย <chuckles> มือหนึ่ง
ใช่พี่วันเป็นอยู่ในทีม
<chuckles> ค่ะ
HRD กับพี่นะคะพี่วันก็จะช่วยงาน ที่พี่กิ่งบางทียังติดอะไรอยู่เนี่ยอย่างเช่นอยู่ในห้องห้องอบรม ช่วยดูแลวิทยากรแล้วก็ดูความเรียบร้อยภายในห้องพี่วันก็จะช่วยได้ แล้วก็เรื่องอื่นๆที่จะต้องเกี่ยวกับการจองห้องประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่วันจะช่วยได้ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะค่ะ น้องวันนี้น้องมีอะไรเอ่ย
กิ่งอยากจะมาสอบถามว่า ในหนึ่งวันเนี่ยพี่กิ่งทำอะไรบ้าง ในตำแหน่ง
อ๋อ
HRD เนาะ
โอ้วันวันหนึ่ง HRD ก็ หลายงานนะคะ มันไม่ใช่แค่จัดอบรมมันยังมีเรื่องอื่นๆเข้ามาเรื่องมันเยอะเนอะเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันตรงนู้นดีไหม
ได้ค่ะ
โอเคค่ะไป ค่ะ สวัสดีค่ะพี่กิ่งการชัยเจริญนะคะ เป็นผู้จัดการงานบริหารสารสนเทศการบิน หน้าที่รับผิดชอบหลักตามโครงสร้างก็คือเป็นรับผิดชอบงานพัฒนาบุคลากรก็คือเป็น HRD ประจำหน่วยงานนั่นเองนะคะ ซึ่งในงาน HRD เนี่ยจะมีทีมงานนะคะในทีมมีอยู่สามท่านก็คือก็จะมีพี่กิ่งรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงก็คือ ดูแลการพัฒนา พี่ติ จิตติมาอัศวชัยพรก็เป็นตำแหน่งผู้จัดการงานเหมือนกันซึ่งพี่ติอ่ะเขาดูแผนดูแผนงานโครงการอยู่แล้วเขาก็ เขาก็จะทราบว่า ในแต่ละปีงบประมาณเนี่ยแผนงานโครงการที่บริษัทมอบหมายเรามาเนี่ยมีนโยบายอะไร พี่ติก็จะเอามาพูดคุยกับหัวหน้างานแต่ละหัวหน้างานว่าในแต่ละปีเนี่ยมันจะมีงานอะไรที่เราจะต้องทำนะคะพี่ติก็จะทำงานเหมือนคู่ขนานช่วยพี่กิ่งก็เหมือนกับเป็นทีมซึ่งพี่ติเขาก็ อยู่ในทีมนี้ด้วยอีกคนนึงก็คือพี่วันพี่วันพี่รัชนีพรหมรังสีนะคะก็ตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการงานบริหารสารสนเทศการบินพี่อีกก็มาเป็นผู้ช่วยอยู่ในทีมพี่กิ่งอีกคนนึงค่ะ งานคร่าวๆของงาน HRD ก็คืองาน พัฒนาบุคลากรที่อยู่ในหน่วยงานเราอะค่ะทางด้านฟังก์ชัน competency นะคะก็คือเป็นความสามารถเฉพาะงานของเราค่ะ ทั้งสามคนเป็น HRD ที่บริษัทแต่งตั้งนะคะ มันจะต้องมีหนังสือแต่งตั้ง ซึ่งคนที่จะทำงาน HRD อาจจะต้องเป็นตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการงานขึ้นไปค่ะ
อ๋อคือ
คุณสมบัติของคนที่จะเป็น HRD ประจำหน่วยงาน
ค่ะ
จะต้องมีตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการงาน
อันนี้คือหมายถึงว่า เอ่อคือเราไม่สามารถเสนอตัวเองได้ใช่ไหมคือแบบว่า
บริษัทต้องเป็นคนแต่งตั้ง
ยังไง
ใช่ค่ะ แต่ว่าในทีมหลัง อย่างสมมุติเรามีทีมที่บริษัทแต่งตั้งใช่ไหมคะ แต่พี่กิ่งอ่ะสามารถมีทีมน้องๆอ่ะช่วย support ได้ อันนี้ก็เหมือนเหมือนเป็นทีมทีมช่วยงาน อันนี้ผอก็จะถ้าสมมติว่าต้องการให้น้องๆคนไหนช่วยอ่ะผอก็จะมอบหมายลงไปใน เจ เอ ค่ะ
อ๋อ
ใน เจ เอ ของน้องๆคนนั้นว่าเป็นทีมช่วยงาน งาน HRD นะคะ คือเริ่มต้นเลยเนาะเราต้องรู้ scope ของงาน กองเราทั้งหมดเลยว่างานของกองเราเนี่ยรับผิดชอบเรื่องอะไร เมื่อเรารู้แล้วเราก็ต้องมองว่าเอ่อน้องๆที่จะต้องเข้ามาทำงานกับเราเนี่ยก็จะต้องมีความรู้ความสามารถด้านใดๆบ้าง ในแต่ละยุคแต่ละสมัยที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยน้องๆที่ทำงานอยู่เนี่ยเขาจะต้องมีความรู้ด้านใดบ้าง หรือบางครั้งเราไปประชุมมาได้นโยบายอะไรมาว่าเทรนด์มันจะไปทางไหนเราก็ต้องไปหาความรู้นั้นๆนะเพื่อเอามาตั้งงบประมาณเพื่อที่จะหาหลักสูตรเพื่อให้น้องๆได้อบรมกันได้ได้มีความรู้ให้มันเท่าทันกับเทคโนโลยีที่มันกำลังเปลี่ยนไปเร็วมากค่ะ
แล้ว
แล้วค่ะ
อ่ะโทษค่ะแล้วเกี่ยวข้องกับพกพศนะคะ
อ๋อใช่ค่ะอันนี้เราเป็น
อืม
HRD ประจำหน่วยงานเนาะมันก็จะต้องมีกองที่เขาเป็นกองพัฒนาของบริษัทอะค่ะซึ่งเขาเป็นฝ่ายซึ่งฝ่ายเนี้ยเป็นฝ่ายพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะเขาก็จะแบ่งออกเป็นสามอีกสามหน่วยงานก็คือ
ชื่อย่อ
เป็นกองพกพสซึ่งเขาจะดูเกี่ยวกับ core competency ก็คือเรื่องทั่วๆไปเลยของพนักงานทุกคนที่อยู่ในบริษัทนี้พกพสจะเป็นผู้รับผิดชอบแล้วก็มีพวพสอันนี้เขาเป็นเรื่องของวิศวะก็วิศวะก็จะไปรับผิดชอบ functional ของงานวิศวะ
ก็จะ
สำหรับของเรา
พวพสก็จะไม่ได้เกี่ยวกับกองเราใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวค่ะแต่ถ้ามันมีเขามีหลักสูตรที่เราสามารถที่จะเป็น sharing อ่ะ knowledge sharing กันได้เราก็จะแลกเปลี่ยนกันเขาก็จะเชิญเราเราก็มาพิจารณาว่าอันนี้เราควรส่งน้องๆคนไหนที่มีทักษะที่จะไปอย่างเงี้ย
อืม
ได้เราก็ส่งให้เข้าไปอบรมร่วมกันกับเขาค่ะแล้วก็ในส่วนของเราเราจะเป็นด้านปฏิบัติการเนาะมันก็จะเป็นพปพสคือพัฒนาด้านปฏิบัติการ
ค่ะ
นะคะเขาก็จะดูดูอะไรให้เราบ้างพปพสเขาก็ เหมือนเขาถึงงบอะค่ะงบประมาณที่เราตั้งไปเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนเอาไปพิจารณากลั่นกรองว่า สมควรไหมที่เราจะต้องได้รับการอบรมหลักสูตรที่เราตั้งไป
อืม
เขาก็จะไปพิจารณาให้เรา เมื่อพิจารณาแล้วถ้าเขาบอกโอเค ควรต้องเรียนเขาก็ผ่านงบให้เรา แต่งบนั้นก็ยังอยู่กับเขาเวลาเราจะใช้งบอะเราก็แจ้งเขาไปว่าเราจะใช้งบแล้วนะ อันนั้นคืองบประมาณหลักสูตรอบรมที่เรามีงบประมาณ แต่ ในระหว่างปีอ่ะ มันก็จะมี ความรู้อะไรที่มันเข้ามาที่เราจะต้องแบบจัดเองเลยโดยที่ไม่ต้องไปบอกเขาอะค่ะ ว่าไม่ต้องมีงบประมาณก็ได้ เราสามารถใช้วิทยากรของเราหรือ เราสามารถดีลวิทยากรที่เขามีความรู้แล้วก็เหมือนมาให้ความรู้เราอะโดยที่เขามาด้วยใจเป็นการ knowledge sharing กันระหว่างหน่วยงานอย่างเงี้ย
อืม
เราก็สามารถเชิญ เชิญเขามาแล้วเราก็ทำของเราเองได้เลย โดยเราขออนุมัติจากผอผอกองเรา แต่ว่าเราก็ต้องสำเนาไปให้เขารับทราบว่า เรามีการให้การอบรมในเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ด้วยนะแล้วก็รับทราบแล้วก็บันทึกประวัติฝึกอบรมให้เราค่ะ แล้วก็ในงานของ HRD เนี่ย สอบจทำ ไอ โซ เนาะระบบบริหารคุณภาพ งานพัฒนาบุคลากรเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ ที่จะต้องอยู่ถูกบรรจุอยู่ใน ระบบบริหารคุณภาพ เป็น คิว พี นะที่จะต้องทำงานเนี้ยของงานพัฒนาบุคลากรนะคะมีด้วย แล้วพี่ก็ต้องทำตามที่เราสัญญาไว้ใน คิว พี ด้วย ให้ได้ครบ
อืม
ค่ะ เพราะว่ามี เค พี ไอ ที่จะมาตรวจจับเราว่าเราทำได้ตามนั้นไหมค่ะ คือเราจะคุยกันเองก่อนเลยค่ะในในในกองเราอะ หัวหน้างานทุกคน แล้วก็ผอจะมาร่วมกัน พูดคุยว่าเราควรที่จะอบรมหลักสูตรอะไรบ้าง พี่กิ่งก็นำเสนอ
ค่ะ
แต่ละปีมันจะมีหนึ่งครั้งก่อนที่จะตั้งงบประมาณ เราจะถูกกลั่นกรองกันตั้งแต่ในกองเราค่ะ
อืม
ตั้งแต่ผอกับหัวหน้างานว่าเขามองว่า อย่างพี่กิ่งไปหาหลักสูตรนี้มา เออ มันเหมาะสมไหมสำหรับน้องๆที่อยู่ด้าน เอ ไอ เอส หรือด้าน เอ เอฟ เอส เขาก็จะคอมเมนต์ให้ก่อนเลยนะคะ เมื่อผ่านจากกองเราแล้วเนี่ย เราก็จะต้องส่งไปที่ฝ่าย ฝ่ายพิจารณาแล้ว เห็นควรก็ไปที่ผยจ เมื่อผยจเราเห็นสมควร ก็ส่งไปพปพส เพื่อเขาไปพิจารณาอีกครั้งนึง
อืม
แต่สำหรับ หลักสูตรที่ไม่มีงบประมาณ เราสามารถทำได้เลยทำเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วเราก็ ให้ผอเราอนุมัติ แล้วก็พปพสรับทราบแค่นั้นค่ะ ขั้นตอนในการจัดฝึกอบรมเนี่ย มันจะมี แบบฟอร์มให้เรากรอกเนาะ มันจะเป็นเขาเรียกว่า ก็คือขออนุมัติจัดอบรม
อ๋อไม่ว่าจะใช้งบหรือไม่ใช้งบถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช้ฟอร์มเดียวกัน
ค่ะ แล้วเมื่อ เมื่อจบแล้วมันก็จะมีหลักมีอีกหนึ่งแบบฟอร์มก็คือ ซึ่งเป็นการสรุปโครงการ
อืม
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในระหว่างการอบรมเนี่ย ในเนี้ย ในศูนย์ศูนย์สี่มันจะต้องถูกเขียนถูกสรุปไว้ ต้องสรุปทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง การตั้งงบมันตั้งก่อนสองปีล่วงหน้าค่ะอย่างปีหกเจ็ดนะ
สองปี
ปีหกเจ็ดเนี่ย เดี๋ยวพอเดือนสิงหาเราจะเริ่มคุยกันแล้ว เป็นงบของหกเก้า อย่างปีนี้หกเจ็ดใช่ไหมคะ ปีหน้าหกแปด เนี่ย ก่อนเมื่อประมาณสักเดือนพฤษภา พี่กิ่งก็ทบทวนหกแปด ซึ่งมันก็มีความใกล้เคียงมากกว่า
อืม
เพราะว่าการใช้งบหกแปดมันคือหนึ่งตุลา
อืมอืม
เราก็จะมาทบทวนแล้ว ไอ้สิ่งที่เราตั้งไปเมื่อปีหก หกหก หกหกตั้งของหกแปด ว่าเทรนด์อะไรมันเปลี่ยนไปหรือยัง
แล้วถ้ามันเปลี่ยนล่ะคะ
ถ้ามันเปลี่ยนเราก็ทบทวนในตอนนี้เลยค่ะ
ก็สามารถทำได้
ใช่ค่ะ ก็ให้ทบทวนก่อนใช้งบก็ประมาณ
แล้ว
ห้าเดือนเนาะ มีการทบทวนก่อนห้าเดือน
แล้ว สมมุติว่าเทรนด์มันเปลี่ยน ทบทวนแล้วจะต้องเปลี่ยนหลักสูตรเลยอย่างเงี้ยมีไหมคะ คือหลักสูตรเดิมไม่มีแล้ว
มีค่ะ ส่วนมากจะเป็นหลักสูตรของต่างประเทศ บางครั้งเขาก็ปรับปรุงหลักสูตร แล้วก็เปลี่ยนชื่อหลักสูตร ซึ่งมันก็จะไม่ตรงกับของเราใช่ไหมคะ เราก็จะต้องเวลาทบทวนเนี่ย เราต้องเข้าไปคอยเช็คว่ามันยังเป็นชื่อหลักสูตรนี้อยู่ไหม เข้าไปเช็คในเนื้อหาว่ามันใช่หรือเปล่า บางครั้งเขาก็ลดวัน
อืม
เราก็ต้องมาทบทวน อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ต้อง ต้องตามอยู่ตลอดเวลา แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นหลักสูตรต่างประเทศพี่ปิ๊จะเป็นคนดู ดูให้ งานประสานงาน <laughs> งานประสานงานค่ะ บางทีมันไม่ยากแต่บางทีมัน มันเจอพี่จะพูดยังไงดีบางทีมันฉุกละหุกเนาะ อย่างเนี่ยที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ก็คือกองสอบจเป็น เป็นกองที่เป็นวิชาการทางด้านงาน เอ ไอ เอส ของภูมิภาคด้วยใช่ไหมคะ แล้วในปีเนี้ยปีหกเจ็ดที่เกิดขึ้นก็คือมีพนักงานที่ตามศูนย์ภูมิภาคเขาขอโอนย้ายไปทำงาน เอ ไอ เอส
อ่า
เอ่อที่ภูมิภาค เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักของเราก็คือเราจะต้องให้การอบรมเขา เพราะเราทำหน้าที่เป็นงานวิชาการให้เขาใช่ไหมคะ เนี้ยมันเป็นหลักสูตรที่ไม่ได้วางแผนไว้ แต่เราต้องทำ เราก็ทำ ซึ่งมันไม่มีงบประมาณ การอบรมของเราเนี่ย เราจะมีการอบรมภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติ ใช่ไหมคะ พอทีนี้อบรมภาคทฤษฎีเราสามารถ เราสามารถที่จะอบรมเขาผ่านทางซูมได้ ซึ่งมันก็ทำได้จบ ไม่ได้มีปัญหาอะไร จบสิ้น พอเขาปฏิบัติเสร็จแล้วเนี่ย เขาฝึก โอ เจ ที ครบตามที่เรากำหนดไว้นะว่าหลักแต่ละหลักสูตรเนี่ยจะต้องภาคทฤษฎีเท่าไหร่ ภาคปฏิบัติเท่าไหร่ ทีนี้การที่เราจะประเมินว่าเขาจะทำงานได้เนี่ย ตอนนี้มัน มันหมดโควิดแล้วนะเราก็ต้องเดินทางได้แต่ในปีนี้เราไม่ได้ตั้งงบเรื่องนี้ไว้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะเราก็จะต้องเราในส่วนที่เราเป็นวิชาการเนี่ยเราก็จะต้องเดินทางออกไปประเมินเขาใช่ไหมเราก็เอาเอาตรงไหนล่ะ
อืม
ก็ปรึกษากับทางงานงบประมาณของบริษัทนะคะเขาก็บอกอันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของงานฝึกอบรมเพราะฉะนั้นคนที่จะต้องรับผิดชอบงบประมาณตรงนี้ก็คือพปพส
อืม อืม
ทีเนี้ยพอเราทำหนังสือขอจัดสรรงบประมาณให้เขาจัดสรรมาให้เราเพื่อจะเดินทางไปประเมินเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเขา
มันไม่เกี่ยวกับเขา
อ้าว โยนงาน
คือนี่นี่นี่คือความยากของงานว่าแล้วเราจะไปทางไหนกันดี
ค่ะ
นะคะพี่กิ่งก็ต้องปรึกษาผอเราละผอเราฝ่ายเราผอยอเราทั้งสายงานเลยว่าจะทำยังไงกันดี
ค่ะ
ซึ่งเคสเนี้ยเดี๋ยวบ่ายนี้ก็มีประชุมเร่งด่วนกับทางภูมิภาคเพื่อจะพูดคุยเรื่องนี้ด้วยเนี่ยมันมันต้องแก้ปัญหาอย่างเงี้ยเรื่องที่เราไม่คาดคิดเลยมันเหมือนง่ายเนาะแต่ว่ามันยากแล้วเราต้องแก้ปัญหาต้องตีโจทย์ให้แตกอ๋อ งาน HRD เนี่ยเป็นอีกหนึ่งงานเนาะที่ที่ทางผอกองอะมองว่างาน HRD ควรที่จะต้องรู้อัตรากำลังในภาพรวมทั้งหมดเลยของกองว่าแต่ละงานเนี่ยเราจะใช้อัตรากำลังเท่าไหร่และในแต่ละปีเรามีอัตรากำลังที่เกษียณไปเท่าไหร่งาน HRD เป็นผู้รับผิดชอบในปัจจุบันค่ะไอ้ career path เนี่ยมันถูกมันไม่ใช่จากทีมพี่ทีมเดียวนะที่คิดผู้จัดการงานทุกคนและผอร่วมกันวาง career path ร่วมกันดีไซน์หลักสูตรโดยเฉพาะหัวหน้างานที่รับผิดชอบงานปฏิบัติการของเราช่วยกันดีไซน์แต่เหมือนกับทีม เอช อาร์ เป็นทีมตัวกลางอะค่ะที่จะไปประสานเอาเอาความคิดเห็นจากเราไปคุยกับพปพสคุณสมบัติที่คนจะเป็น HRD จะต้องมีก็คือเรื่องการประสานงานเราจะทะเลาะกับใครไม่ได้เลย
You're my special friend.
<laughs> เราจะไม่ได้รับความร่วมมือเลยเราจะต้อง
เคยมีงอนกันไหม
แม้กระทั่งกับกับพนักงานเองนะคะเราก็จะต้องบางครั้งเราบางทีอืมน้อง <laughs> น้องดื้อ
ฮึบ
แต่พี่กิ่งก็ต้องรักค่ะ
เราหรือเปล่า
เราหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เพราะน้องเราน่ารักทุกคน
เอ๊ะ
อืมค่ะ
นี่คือคุณสมบัติที่ HRD ต้องมี <laughs> ก็ อยากจะบอกน้องๆว่า อย่าหยุดขวนขวาย หาความรู้นะคะ เพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้ความรู้มันเราสามารถหาได้แบบ worldwide เลยเนาะเรา search เข้า Google เราก็หาความรู้ได้เลย ซึ่งในงานของเราเองอะใน Google มันก็มีนะ เราเข้าไป search หาอะไรเงี้ยเจอหมดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องไม่หยุดไม่หยุดขวนขวายหาความรู้ค่ะ ตัวพี่กิ่งเองเนาะเป็นยุค เบบี้บูมรุ่นสุดท้ายนะด้วยพี่กิ่ง ชอบชอบที่จะศึกษา พี่กิ่งก็จะ หาความรู้มันหมดแหละแล้วด้วยมีพี่ติพี่ตินี่ซึ่งเป็นแบบ เป็นคนที่เขาไม่หยุดเลยนะไม่หยุดที่จะ อยากรู้นู่นรู้นี่ แล้วพี่กิ่ง ก็สนิทกันกับพี่ติเนาะเป็นเพื่อนสนิทกัน ด้วยตรงนี้พี่กิ่งก็ได้ ได้เหมือนกับได้รับ
อิทธิพล
ยินดี ยินดี
<laughs> ได้รับอิทธิพล
ในโอ้อิทธิพลจากพี่เตี้ยว่าเรา
ยินเด่น <chuckles>
เราต้องไม่หยุดที่จะหาความรู้ แล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็ได้มาก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือ partner ที่ดี เนาะการเป็น HRD ที่ดีก็ต้องมี partner ที่ดี ถ้าสมมุติเราจะต้องมานั่งรับผิดชอบอยู่คนเดียวมันไม่ไหว แต่พี่ตีเนี่ย วันไหนที่พี่กิ่งแบบพี่เหนื่อยละ ตีเขาพร้อม support ทันที ถ้าพี่ตีก็ไม่ว่าง พี่วันนี่ก็จะเป็นทีม support ที่จะคอยเข้าไป ช่วยเหลือตลอดเวลา คือบอกเมื่อไหร่ทำทันที อันนี้คือทีมค่ะ HRD ถ้าหาทีมที่ดีเราก็จะไปได้ ไปได้ด้วยกันเป็นอย่างดี ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่กิ่งมากนะคะ
โอเคค่ะก็ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ชอบทุกงานที่ผอ assign พี่ <laughs> พี่ไม่เคยบอกว่าไม่ทำค่ะ อันนี้ไม่ทำ คือ
อืม
assign อะไรให้ก็ทำ
อืม
เพราะว่าบริษัทเขาจ้างเรามาเป็นผู้จัดการงานบริหารสารสนเทศการบินเนี่ย เราต้องทำได้ทุกอย่าง ผู้จัดการงานก็คือจัดการงานทุกอย่างค่ะ ต้องทำได้หมด